สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพามาดูบาร์นะครับ แล้วก็ มาดูว่าบาร์ที่เป็นบาร์เทียมครับ ใช้ไปประมาณ 7-8 เดือนว่า มันจะ เป็นรอยหรือว่ามันจะ มีปัญหาตรงไหนบ้างนะครับ หรือว่าบาร์เทียมใช้ได้ไหมนะครับ ใช้ดีไหม ตัวนี้ก็ติดอยู่ใน381นะครับ ตัวนี้เป็นก๊อปของ381นะครับ ร่องบาร์ของ381ก็จะใช้ ขนาด 12 มิลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า บาร์เกรด A นะครับ เหล็กจะเนื้อหาจะแข็งหรือว่าจะ สวยหรือว่าจะใช้ดีไหมนะครับ โซ่ก็เป็นโซ่เทียมครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ มันจะมีรอยที่มันรอยกินไปนิดนึงครับ แต่ว่าเนื้อของเหล็กจะใสนะครับ ใสเหมือนกับของดีเลยนะครับ ก็เป็นรองของแท้นิดนึงครับ แต่ว่าใช้ได้อยู่สำหรับคนที่ไม่ใช่ช่างงานอาชีพนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ หัวก็ยังเยอะอยู่นะครับหัวคาร์บอยนะครับ และก็ใช้ได้อยู่นะครับ สีของ บาร์ครับ โดยถ้าเราก็ สำหรับการบาร์ก็โอเรกอนนี่สีจะเหนียวดีนะครับ ไม่ล่นไม่หลุดล่นนะครับ หลุดล่นจะช้า สำหรับที่ปลายบาร์ก็ มีรอยบินไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะหินนะครับ หรือว่าใช้หินเจียก็ได้ครับ ลบ รอยบินที่ท้ายบางนี้ครับ ดูขอบนี้นะครับ เหล็กขาวเหล็กแววเลย ตอนนี้ ราคา 1,300 ครับของเรียนแบบโอเรกอน ของโอเรกอนแท้ของแท้เทลแท้ถ้าเป็นบาร์30 นิ้วขนาดนี้ก็ 2,600 นะครับ 2,300 2,500 ถึง 2,600 นะ สำหรับ ตำนี้ก็ มันจะ เสียสีตรงนี้นะครับที่ใต้หัวโค้งครับ มันก็จะมีพอเกิดความร้อนครับมันก็จะ แบนออกมานิดนึงครับ ก็ใช้หินเจียรับก็ได้ครับตรงนี้ ก็ใช้ได้นะครับ ปลาเทียมเกรดเอ ตัวนี้ที่ใช้อยู่ก็ที่เพิ่งทำเครื่องไว้นะครับ381ลูกสูบชุดเสื้อสูบพีเทชั่น ข้อดีของ เลื่อยที่เป็นเราซื้อซากมานะครับตัวนี้เป็นเลื่อยที่ผมซื้อซากมานะครับ เราสามารถ หา body ที่แข็งแรงครับแล้วก็มาใส่อะไรที่ราคาสูงแล้วก็ มันดีกว่าเราไปซื้อใหม่ครับถ้าซื้อใหม่สำหรับผมก็งบไม่ถึงครับ แต่ถ้าเราลงทุนสัก 6-7 พันครับ เราได้ body ที่เป็นเกรดดีสักนิดนะครับแล้วก็มาซื้อชุดข้อเหวี่ยงดีๆชุดเสื้อสูบดีๆนะครับคาร์บูเรเตอร์ดีๆมาใส่ก็ลงทุนประมาณ 6-7 พันครับ 7,000 8,000 ก็เราได้เครื่องเกรด A เหมือนกันนะครับ ถึงไม่ใช่ของไทยแต่ว่า ก็ใกล้เคียงกันครับ ตัดทั้งวันผ่าอะไรก็ไม่มีปัญหาเลยครับ งานของ Precision หรือฮานเป็นเกรดนะครับจะใช้ทนมากเหมือนกันนะครับจะ ใช้ทนพอๆกับของใหม่เลยนะครับ จากการที่ผมได้ลองใช้มาครับ ตอนนี้ ถึงมันเลี้ยงโซ่จะออกน้อยหรือว่าเวลามัน มีปัญหานิดๆครับเครื่องร้อนก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นฮานที่โหลๆสักนิดนะครับพอเครื่องร้อนๆก็ จะออกอาการนะครับจะเร่งไม่เป็นจังหวะหรือว่าจะ ติดติดดับๆนะครับการจ่ายน้ำมันก็ไม่เที่ยงตรงนะครับ สำหรับอาการของเรือยนต์ที่เป็นเกรดธรรมดานะครับแต่สำหรับ ฮานเกรดอิตาลีฮานแบบนี้ก็ น้องๆแต่ของแท้เลยนะครับใช้ดีมาก แน่นมากครับ แน่นมากเลยนะครับสำหรับชุดเสื้อสูบ Precision ตัวนี้จะเป็นสเตอร์แวนนะครับ สำหรับ381นี่น้ำหนักจะมากกว่า382ครับ การผ่าไม้ก็จะ สนุกกว่านะครับ จะมีน้ำหนักจากเราไม่ต้องกดช่วยนะครับแต่ถ้า382มันรอบจัดนะครับ มันผ่าแล้วผมว่ามันสู้381ไม่ได้นะครับ แต่382ถ้าเป็นการตัดก็ ตัดเร็วนะครับ ฝาข้างนี้ก็เป็นของเทียมครับ ก็ไม่ได้ผ่าไม้ครับช่วงนี้เดี๋ยว ว่างๆก็ไปทำคลิปผ่าไม้นะครับ จะผ่าด้วย381 Precision นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวมีเวลานะครับผมจะทำคลิปการผ่าไม้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ